ว่าไปเสร็จเราจะไปสลับกันนะครับ สลับกันใช้ snorkel นะฮะ เราจะทดสอบก่อนว่าความแข็งแรงแต่ละคนการใช้หายใจใน
ตีขาอย่างเดียวนะ ตีขาอย่างเดียวนะ
ได้ตีขาอย่างเดียวครับ ออกตัวไว้ หายใจลึกๆไปนั่นแหละถูกต้องขาเหยียดตรง เช็คขาไว้
ก็ตอนลงไปมันเป็นสองไง
อย่างนี้ครับขั้นต่อไปนะฮะอาจารย์
เอามาก็ได้ ได้ปะเอาอีกรอบก็ได้ เอาไหมเอาอีกรอบป่ะ เดี๋ยวออกไปจะได้ไม่อายเขาไง โอเคขอบคุณครับ
น้ำเมาเวลาน้ำเมา
ลงเลย
ย้ายพวกที่หายใจไปอยู่ที่ตื้นหมดเลย
โอเคใช้สัญญา ญาณมือ โอเค บอกครูเขา
เพราะว่าขอโทษครับ
โอเคบอกครูเขา เดี๋ยว ได้ไหมก้า
ก็ปกติปกติฮะ
ลองดูโอเคก่อนทำสัญญาณมือทุกครั้งบอกครูทะลง ใช้สัญญาณมือบอกครูเขา
พอลงไปแล้วอ่ะมือจะไม่มีการจับเมาส์นะ ผมบอกก่อน
มือออกเลย
มือต้องออก แล้วถ้าแมสมัวคุณต้องล้างแมสในเคลียร์แมสในน้ำได้ คือโดยการเปิดข้างบนแหย่นิดเดียวเพื่อให้น้ำเข้านิดเดียวแล้วก็เขย่าแล้วหายใจออกจมูกนิดเดียว เพื่อมันจะไล่น้ำเองอัตโนมัติ เอาเลยครับลงเลยครับ
นะ
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นหายใจเรื่อยๆปกติ
อย่าร้องแม่จ๋านะ
ลาก่อนจะลงนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้
อย่าร้องแม่จ๋านะ
ไปด้านข้างก็ได้ด้านข้าง
อย่าร้องแม่จ๋านะ
แล้วต้องปล่อยแม้ปล่อยมาเลยแล้ว
กับบันไดเรือกับสลบตรงนั้นน่ะ ออกมาเลยล้มออกมาข้างหน้าเลยไม่ต้องก้มหน้าขนาดนั้นจุก
ไม่ต้องก้มนะทิ้งดิ่งลงไปเลยนะทิ้งดิ่งตรงๆ
ก้มหน้าเฉยๆนะไม่ต้องก้มหัวนะก้มหน้าลงเฉย